คำเตือน คลิปนี้มีเนื้อหารุนแรง มีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมกับคนที่จิตตกง่าย หรือซึมเศร้า และมีเนื้อหาของการฆาตกรรมล่วงละเมิดทางเพศ อาชญากรรม หนึ่งในเกมที่ผมขอพูดเลยว่าเป็นเกมกระแสของต่างประเทศในปีนี้ แต่เพิ่งมาดังในไทยก็คือเกมอย่าง Lacey's Wardrobe แต่ผมขอบอกอย่างนี้ก่อนครับว่าเกมมันไม่เคยมีอยู่จริงนะฮะ เกมที่เพื่อนๆเห็นยูทูบเบอร์หลายๆท่านเล่น เป็นเกม fan-made ที่ทำขึ้นมาอีกที และตอนนี้ก็ปิดการดาวน์โหลดไปแล้ว เนื่องจากเกมได้โดนทำโดยไม่ได้รับอนุญาตครับ และถึงแม้ว่าเกม Lacey's Wardrobe จะโดนเขียนไว้ว่าเกมมันมาจากปี 2006 แต่เกมนี้มันไม่มีอยู่จริงๆนะครับ โดยที่กระแสเกม Lacey's Wardrobe จะมาจากซีรีส์ของ Lacy Game หรือก็คือเกมของ Lacy นั่นเอง จากยูทูบเบอร์ที่มีชื่อว่า ghosttundra ซึ่งมันจะเป็นคลิปแนว digital horror ครับ แต่ทำมาอยู่ในรูปแบบของเกมแฟลชแทน ซึ่งมันจะไม่ใช่เกมจริงๆครับ แต่ผมจะขอเรียกว่าเกมละกันครับ เพื่อนๆแค่เข้าใจเอาไว้ว่า มันเป็นซีรีส์สยองขวัญที่เล่าเรื่องผ่านทีมของเกมแฟลชที่เคยดังในสมัยก่อน แต่มันก็ในสมัยผมตอนเด็กเองนี่หว่า พูดแล้วรู้สึกได้ถึงความแก่ เล่นเองเจ็บเพียงเดียว และที่น่าตกใจก็คือ คุณ ghosttundra ผู้สร้างเกมนี้มีอายุเพียงแค่ 19 ปีเท่านั้น แต่กลับสร้างเกมแนวสยองขวัญในยุค 2006 ได้แบบโคตรหล่อเลยฮะ เพราะงั้นทุกอย่างตรงนี้คือเรื่องแต่งนะครับ และเจ้าของผลงานเธอเองก็ไม่ได้เครียด หรือว่าเป็นอะไรนะ แต่คุณ ghosttundra เขาเป็นคนที่ชอบเนื้อเรื่องแนวสยองขวัญเท่านั้น ซึ่งถ้าเพื่อนๆไปดูเบื้องหลังที่เธอทำผมขอบอกเลยว่าทำเก่งมากๆ โดยในวันนี้ผมจะพูดถึง Lacey's Wardrobe และ Lacy Dinner 2 เกมนี้เท่านั้นนะครับ ขอขัดอารมณ์สักครู่นะฮะ พอดีตอนแรกผมจะเล่าเรื่องนี้ทั้งหมดให้อยู่ในคลิปนี้เลย แต่ผมต้องแบ่ง part ฮะ เพราะว่าพอรวมคลิปทั้ง Lacey's Wardrobe และ Lacy Dinner YouTube ให้ใบเหลืองผม แต่พอแบ่งเป็น2 part แล้วดันไม่ติดเหลืองฮะ โคตรงง แล้วคือผมอัพคลิปมาเกิน 30 รอบแล้ว YouTube ก็ไม่ยอมสักที เพราะงั้นตอนจบคลิปผมจะมีภาพคลิปให้กดนะครับ โดยที่เกม Lacey's Wardrobe จะเป็นเกมแนวแต่งตัวที่เหมือนกับเกมแต่งตัวธรรมดาธรรมดาที่เราเคยเล่นในสมัยเด็กๆทางอินเทอร์เน็ตเลยครับ โดยที่ผู้เล่นจะเป็นคนที่เป็นยูทูบเบอร์ที่มีชื่อสมมติว่าชาชา888 ผมหมายถึงชาชา887นะฮะ และนี่คือภาพของเธอ ซึ่งเธอไม่ได้มีอยู่จริงนะฮะ ตั้งสตินะครับ ตั้งสติ คุณ ghosttundra เขาเก่งมาก ที่ทำให้เราเริ่มไม่รู้แล้วว่า อันไหนจริงอันไหนแต่ง เอาเป็นว่าผู้เล่นที่เล่นเกมนี้ คือยูทูบเบอร์ในนิยายของคุณ ghosttundra ที่ชื่อว่าชาชา887 ซึ่งชาชา887 ต้องช่วยตัวละครที่ชื่อเลซี่เลือกชุดสำหรับทีมต่างๆ โดยมีทั้งหมด 3 เหตุการณ์ให้เล่น นั่นคือชุดไปปิกนิก ไปช้อปปิ้ง และนัดไปออกเดทกับหนุ่มหล่อนั่นเองครับ โดยเหตุการณ์แรกก็คือแต่งตัวสำหรับไปปิกนิก ผู้เล่นหรือชาชา 887 ก็ต้องจัดการเลือกชุดให้กับเลซี่เพื่อให้เหมาะกับการไปปิกนิกครับ โดยต่อไปนี้ผมจะเรียกผู้เล่นว่าชาชา 887 นะครับ และเมื่อเราเลือกชุดที่ถูกใจได้แล้ว หลังจากทำภารกิจเสร็จก็จะเป็นภาพของเลซี่พร้อมกับพื้นหลังที่เป็นสถานที่ปิกนิก และมีตัวหนังสือขึ้นมาว่า well done หรือว่าทำได้ดีมากครับ แต่สิ่งที่ทำให้เกมนี้มันไม่ธรรมดา และความน่าสนใจจากภาพนี้ ก็คือป่าในด้านหลังของเธอนั่นเอง ความจริงแล้วกำลังมีผู้ชายคนหนึ่งกำลังแอบมองเธออยู่ครับเรียกได้ว่าเพลงคุกกี้เสียงไทายลอยมาเลย
แอบมองเธออยู่นะจ๊ะแต่เธอไม่รู้บ้างเลย
โอ้โห แล้วคือบอกเลยว่าหน้าตาของผู้ชายคนนั้นเนี่ยคือน่ากลัวอยู่พอสมควรเลยแหละครับ และดูจากหน้าตาแล้วคงไม่ใช่ประสงค์ดีต่อเธอแน่ๆ ในจุดนี้ผมเองก็คิดว่าตัวของเลซี่ก็คงไม่ได้สังเกตถึงการปรากฏตัวของผู้ชายคนนี้ด้วยครับ ซึ่งเมื่อเกมฉากแรกจบไป เราจะเห็น stalker ของเธอก็จะได้พูดขึ้นมาว่า ฉันรักเธอนะเลซี่ ในเหตุการณ์ที่ 2 ก็เหมือนเดิมเลยครับ คือชาชา 887 จะต้องแต่งตัวให้เลซี่เพื่อไปช้อปปิ้งที่ห้างสรรพสินค้านั่นเอง แต่ในระหว่างที่กำลังแต่งตัวอยู่นั้น เลซี่ได้รับโทรศัพท์จากชายคนหนึ่ง ซึ่งคาดว่าจะเป็นคนเดียวกับที่แอบมองเธออยู่ในป่านั่นแหละครับ ชายคนนั้นก็ได้พูดกับเธอด้วยน้ำเสียงหื่นกระหายว่า เลซี่ โอ้เลซี่ เธอเห็นข้อความของฉันไหม เลซี่ ฉันอดใจรอไม่ไหวแล้ว จนกว่าจะถึงคืนนี้ เลซี่ คืนนี้ บ๊ายบาย คือตรงนี้นี่แหละครับ ที่เราเริ่มจับสังเกตได้ว่าเลซี่กำลังตกอยู่ในอันตรายอย่างแน่นอนเพราะฟังจากน้ำเสียงและคำพูดของเขา คือมันหลอนสุดๆ ประกอบกับ sound เสียงของผู้ชายคนนั้น ที่กำลังพูดทางโทรศัพท์ในยุคก่อนๆที่เสียงไม่ได้คมชัดแบบโทรศัพท์ในยุคปัจจุบัน ตรงนี้แหละครับ ที่มันเพิ่มความน่าขนลุกเข้าไปอีกแบบ 300%และหลังจากที่ชายน่าสงสัยได้วางสายไปด้านเลซี่เองก็ถึงกับทำหน้าบิดเบี้ยว ก่อนที่ภาพจะถูกตัดไปเฉยเลยครับ น่าจะเป็นการสื่อถึงจิตใจของเลซี่นั่นเอง และเมื่อภาพกลับมาปรากฏอีกครั้งกลับกลายเป็นภาพโทนมืด แถมหน้าต่างข้างหลังของเลซี่ยังมีภาพของชายน่าสงสัย ที่กำลังจ้องเธออยู่อีกแล้ว ซึ่งมันเป็นสายตาที่น่าขนลุกออกมากๆ อย่างไรก็ตาม ตัวของชาชา 887 ก็ยังตะบี้ตะบันจะแต่งตัวให้เลซี่ไปเที่ยวห้างต่อฮะ และเมื่อเล่นเกมจนเสร็จ ชาชา 887 ก็กดปุ่มไปต่อ ก่อนที่เลซี่จะย้ายไปอยู่ที่ห้างสรรพสินค้าพร้อมกับตัวหนังสือที่เขียนว่าทำได้ดีอีกครั้ง เช่นเดียวกับในเหตุการณ์ครั้งแรกนั่นเอง แต่คราวนี้เหตุการณ์สุดแปลกก็ได้เกิดขึ้นครับ เพราะว่าอยู่ดีๆ ตัวของเลซี่ก็ได้หายไป เหลือไว้แต่เสื้อผ้าทิ้งไว้ จากนั้นก็มีข้อความขึ้นมาว่า ได้โปรดช่วยฉันด้วย เขากำลังจะฆ่าฉัน และนี่เป็นครั้งแรกที่ทำให้เราได้รับรู้ว่า ตัวของเลซี่รับรู้การมีอยู่ของชาชา 887 ครับ โคตร Inception เธอรู้ว่าตัวของเธอเป็นเพียงแค่ตัวละครในเกมเท่านั้น และเธอกำลังขอร้องให้ชาชา 887 ช่วยเธออยู่นั่นเอง จากนั้นภาพจะตัดมาเป็นเหตุการณ์ที่ 3 ซึ่งตอนนี้โทนของเกมจะถูกเปลี่ยนไปเป็นตอนกลางคืนแล้วครับ แต่ชาชา 887 ก็ยังคงเล่นเกมต่อไป ช่วยเลซี่สิเว้ยไอชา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 887 จะแต่งตัวให้กับเลซี่ ซึ่งดูเหมือนธีมการแต่งตัวในครั้งนี้ จะเป็นการแต่งตัวเพื่อออกไปเดทนั่นเองครับ แต่ในระหว่างที่ชาชา887 กำลังแต่งตัวให้กับเลซี่จู่ๆก็มีข้อความขึ้นมาว่า มีของขวัญมาส่งให้กับเธอ ซึ่งของขวัญที่ว่าก็น่าจะมาจากชายต้องสงสัยคนเดิม เพราะกล่องของขวัญถ้ามองจากภายนอก ก็อาจจะเป็นแค่กล่องของขวัญรูปหัวใจธรรมดาธรรมดา แต่มันซ่อนความน่าสยองเอาไว้ในนั้น เพราะภายในมันเต็มไปด้วยน้ำแดง และเครื่องในยังกับส่งมาเพื่อให้เลซี่ทำต้มเลือดหมูซะอย่างนั้นนะฮะ เปิดมาคือแดงเถือก ถึงแม้จะถูกเซ็นเซอร์เอาไว้แล้ว แต่ถ้าเป็นผม ผมก็ตกใจเหมือนกันแหละ อย่างก็ซอยจุ จากนั้นเสียงโทรศัพท์ก็ได้ดังขึ้นอีกครั้ง และเป็นเสียงของชายคนเดิมพูดฮะ ในสายชายคนนั้นพูดถึงของขวัญที่เขาส่งมาให้เลซี่ครับ และพูดว่าเลซี่ ผมมาแล้ว ผมมาแล้ว คุณได้ของขวัญของผมไหมเลซี่ คุณชอบมันไหม ผมมาหาแล้วที่รัก เปิดประตูให้ผมที กูให้เปิดประตูไง โอ้โห พากย์เองยังรู้สึกโรคจิตเองเลย ไอ้บ้าเอ้ย ก่อนที่สายจะถูกตัดไปครับ ซึ่งในจุดนี้ความเป็นจริงแล้ว ชาชา 887 ก็ควรจะรู้สึกตังหงิดใจบ้างแล้วใช่ไหมฮะ แต่ทว่ามันไม่เป็นแบบนั้นเลยครับ เพราะตัวของชาชา 887 เอง ก็ยังคงเล่นเกมต่อไปซะอย่างนั้นทั้งๆที่ตัวของเดซี่เอง เธอก็พูดขอร้องออกมาประมาณว่า ได้โปรด อย่าปล่อยให้ฉันออกไปเลยนะ ได้โปรดฉันขอร้องล่ะ หมายความว่าถ้าชาชา 887 แต่งตัวให้กับเธอ และกดปุ่มไปต่อจนภารกิจเสร็จเรียบร้อย นั่นเท่ากับว่าชาชา 887 กำลังจะส่งเธอไปหาความตายนั่นเองครับ คือถ้าเป็นเพื่อนๆแล้ว ทุกคนจะหยุดเล่นเกมนี้เพื่อช่วยเธอ หรือว่าจะเล่นเกมต่อไปให้ภารกิจสำเร็จครับ แต่สำหรับชาชา 887 ในวิดีโอนี้ เขากลับเลือกอย่างหลัง ทั้งๆที่เขาเองอาจจะรู้อยู่แล้วครับว่า ถ้าเล่นเกมต่อไปจะเกิดอะไรขึ้นกับเลซี่ แต่เขากลับไม่สนใจ คือมันน่าสยองสุดๆก็เพราะแบบนี้แหละครับ สรุปคนที่โรคจิตก็คือไอ้ชาชาเนี่ยแหละโว้ย เมื่อชาชา 887 แต่งตัวให้กับเธอเรียบร้อย เขาก็กดปุ่มไปต่ออย่างที่เคยทำมาในรอบก่อนๆครับ จากนั้นก็จะเป็นภาพของเลซี่ที่ตอนนี้เธอเดินไปยืนอยู่ที่ข้างถนน ในตอนนั้นเลซี่เองก็ได้พูดขึ้นมาว่า คุณทำอะไรลงไป ก่อนที่ภาพจะตัดไป แล้วเราก็ได้พบว่าเลซี่ได้ถูกชายน่าสงสัยคนนั้น จัดการไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะเรียกได้ว่าโดนแยกส่วนออกมาแบบ เห็นแล้วรู้สึกอยากกินหมูหยองขึ้นมาเลยฮะ เพราะมันหยองจัดๆนี่ผมพูดอะไรวะเนี่ย ก่อนที่ชายคนนั้นจะได้พูดถึงสิ่งที่เขาทำลงไปกับเลซี่ครับ ว่าเขาได้จัดการกับเธอ และได้ทำการหม่ำซอยจุของเธอไปเป็นที่เรียบร้อย เรียกได้ว่าอาย่อยแร่ธาตุครบ แถมมีแคลเซียม ก่อนเขาจะบอกว่า จากนี้ไปเราจะอยู่ด้วยกันตลอดไป
ฉันรักเธอเลซี่
หลังจากนั้นเราก็จะถูกพากลับไปที่หน้าจอชื่อเกม เหมือนกับในตอนเริ่มต้นเลยครับ โอ้โห มาถึงตรงนี้ ผมบอกคำเดียวเลยครับว่า คุณ ghosttundra วางเนื้อเรื่องเอาไว้ได้น่าสยดสยองเอามากๆ จากเกมแต่งตัวธรรมดาธรรมดา ตอนนี้มันกลับกลายเป็นเรื่องราวที่น่าสะพรึงกลัวอย่างเต็มรูปแบบไปแล้วฮะบรีผมนี่ขนหัวลุกไปทั้งตัวแล้ว ซึ่งใช่ฮะ ถ้าเกิดเพื่อนๆได้ดูคนเล่นเกมนี้ไปแล้ว เราจะเห็นว่า original ของคุณเลซี่มีฉากต่างๆ น้อยกว่าที่เหล่ายูทูบเบอร์เล่นเป็นอย่างมากครับ เพราะเกมนั้นจะเป็นเกมที่โดนเสริมมาจากเนื้อเรื่องหลักของ ghosttundra นั่นเอง ซึ่งเราไม่สามารถนับว่าเกมที่มีฉากจบหลาย ๆ ฉากเป็นเนื้อเรื่องต่อได้นะครับ เพราะทางผู้สร้างไม่ได้อนุญาตให้สร้างเกมตั้งแต่แรกแล้ว และอย่างที่ผมบอกไป เกมหายไปจาก Steam เพราะว่าผู้สร้างเกมได้นับถือและเคารพคุณ ghosttundra อารมณ์ว่าไม่อยากให้คนเล่นสับสนเนื้อเรื่องมั้งครับ ถัดมาเราจะมาพูดถึงวิดีโอถัดไปของคุณ ghosttundra โอเคครับ ถ้าใครอยากดูความอิบอายของแม่นางเลซี่ต่อ กดตรงนี้ได้เลยครับ